แคบแคบ ไปขึ้นรถไฟ เอาปิด
บอกว่าเทือเทือปิดประตูปิด ไม่บอกไม่เข้าใจเลย
เราไม่ต้องซื้อตัว
ลุง เดี๋ยวเราไม่ต้องซื้อตัว เราไม่ต้องซื้อตัว มาเนี่ยอ๋อลุงแกจอดด้วย อ๋อ
เออ <laughs> จริงกัน
อยู่นี่มันนี่นะ
อืม
อืมก็เป็น
เหมือนไปหลายวัน
ดึงก็
Nächste Station, Erlangen.
วันนี้ใส่แมสที่ หายดอกเลยนะ
บ้านหน้าบ้านผีนะ
อ๋อ
แต่ลุงแกกลัวเราไม่ทราบเฉย
นี่ตัวนี้ก็คือท่องคนใช่ไหม
ๆต้องคนไป
ท่องยูโร ใช้ได้ตังใช้ได้ตังบัตรตังตัง
ดูบ้านเลยอ่าไม่ตายที่รถ
รถไฟ
รถใต้ดินรถไฟรถราง
รถใต้ดินได้มั้ย
รถเมล์
โอเค
Fahrtrichtung links.
เออไม่ใช่อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อว่าอาลังเว้นแล้วก็เมืองใหญ่คือเมืองเฟิร์สนี่แล้วก็
อ๋อ อืม
ไป Nürnberg ถ้าผัวก็คือมันบ้านผีเป็นอำเภอตรงนี้เป็นอำเภอซึ่งจะเข้าจังหวัด
อืม อืม
เดี๋ยวถ้ามีเวลาคือเรา ใต้ดินมาลงนี่แล้วก็เราก็ต่อกลับไปข้างบนนี่
อันนี้ธานีใหญ่เหรอ สถานีรถไฟ
ยังยังนี้นะลองจากยัง
อืมลงจากแล้ว
แม่แม่บ้านโฮ
Sich nach München Hauptbahnhof über Neumarkt in der Oberpfalz um
สถานี
บานโฮปก็
elf Uhr
หัวลำโพงค่ะ
คือสถานีรถไฟ
sechsunddreißig von Gleis dreizehn.
บานโฮป
พิพิธภัณฑ์รถไฟ
อืม เดี๋ยวกลับไปตรงจ้อยกองสักกอง
โต ลอยว่าปีนะโตลอยเจ็ดสิบ
Meine sehr verehrten Damen und Herren,
ลอยเจ็ดสิบว่าปีนะไอ้
อ๋อ
diese Schiene ist ein Signal für unsere Techniker.
แดง ปีนะ
Meine sehr verehrten Damen und Herren, diese Schiene ist ein Signal für unsere
ซึ่งว่าวันอาทิตย์พูดถึงวันอาทิตย์นี้มันก็ดีไปอย่างนะ ไม่ค่อยมีคนนะ แต่เมืองนี้น่าว่าอยู่
มันเริ่มได้แล้ว
แต่ว่า โรงหนังสือพิมพ์ อันนี้เป็นเอ่อ
รถไฟออกมาซึ่งกระจายให้เป็น
สถานีรถไฟ Nürnberg
ว่าเป็นป้อมปราการเป็นกำแพงเมืองของ Nürnberg อันนี้โรงเรียนห้าดาวนะแกรน
แกรนโฮเทล
ใช่
อ่า ถ้าเรา ถ้าเรายืนบนทางรถทีบ ซึ่งรถทีบชนเราเราผิดไหม
คิดนะ
เราผิดใช่ไหมอันนี้
แต่ว่ามันเป็นทางรถที่
อันนี้คือทางรถทีบ
แต่ส่วนมากเขาจะยุ่นย้วนนะเขาจะให้แบบคนในบอน
อ๋อโอเค
แต่หัวลำโพงมันใหญ่จริงมันก็จะได้ ที่ งานฝีมืองานเป็นจุนฝีมือเหมือนบ้านเราก็จักสานแต่นี่ก็ทำแก้วทำไม้ทำอะไรเดี๋ยวมันจะเป็นรางดู
อ๋อ ไป ไกด์คนเดิม
ถ้าถ้าเกิดฝ่ายเปล่านี่คือพร้อม
พร้อมเงื่อนใกล้มันใกล้จริงเลยนี่
เป็นไก ใช่ที่นี่เปล่านี่สำหรับไก เดี๋ยวคอมที่สองเส้น นี่เป็นประตูเมืองนะ อ่าถือว่าเราชอบ นั่นคือกองปราการ
อ๋อนี่ป้อมปราการ
แถวนี้จะเป็นส่วนหนังเป็นงานที่มือเขาเปิดเข้าเปิดให้ชมซึ่งก็มีอาหารของที่นี่ ไส้กงไส้กรอก
ไส้กรอกอาหารประจำชาติเลยนะ
ช่วงที่ เนี่ยเป็นงานฝีมือมีเขียนมีเป้าแก้วมีไม้ โอ้อะไรนะอีเจ้ามันก็ทำ
ฮะ อะไรอ่ะ
บ้านโอไอ้สถานีรถไฟมาถึงก็เห็นเลย
เนี่ยนะ
มันเป็นงานฝีมือก็
อ๋อ
มีไล่รานไล่ชนิดไล่แก้ว
เอ็มฝรั่งเศสนี่มาจากบ้านเรา
แพงมากถึง
อ๋อไม่ได้กดที มันกับมันกับมีเป็นร้านเป็นร้านเหมือนกันนะ
อืมอย่างนี้บ้านเรานะ
ของฝากนะสำหรับนักท่อง่เที่ยว
ใช เป็นงานฝีมือมันมันเป็นส่วนของงานฝีมือกันก็ซึ่งนี้นะ
งานอืม
น้องนี้เป็นน้องขึ้นชื่อของ
นี่
ของ Nürnberg มันชื่อว่า ชื่อรีบคุก
แอบได้เดี๋ยวเดี๋ยว ป้อมปราการ
ก็คือนะตรงนี้
เดียว นี่
จะ
มันมีป้อมปราการบอกว่าเมื่อก่อน Nürnberg มันเป็นเมืองอะเสียสงครามมันนะ
ใช่เพราะต้อง ต้องรบต้องสู้ต้องป้องกันตัวเอง
เออ เพราะว่า Nürnberg นี่เป็นเมืองประวัติศาสตร์กัน
ใช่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 จะลืมเลย นี่นี่โซ่โซ่ลงท้ายตรงนั้นเพราะว่ามันขึ้นชื่อ ซึ่งเม็ดนี้แม่นคือซื้อแล้วเดินกินหรือซื้อกลับบ้านได้
อืม อาหารประจำชาตินะ
ประจำของที่นี่นะ
ไส้กรอก ประจำของ Nürnberg
เนิร์นเบิร์ก
ไส้กรอก
สร้างไอ้ไส้กรอกสามอันในในนุ่มปังราคาสามยูโร
ดุส อืม สามยูโรก็ประมาณร้อยร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
ร้อยสี่สิบประมาณนั้น
นี่ด่านแก้ว เป็นงานฝีมือ
ไกลไกล ข้อมูลแน่นวันนี้ วันนี้ข้อมูลแน่น ไกลศึกษามาแล้วใช่ไหม
ไม่ทีแล้วกันนะ
<laughs> แต่ละร้านก็ หลากหลายเนาะ
ใช่ก็มีงานฝีมือก็แต่มันจะเจองานฝีมือต่างแทบ
งานฝีมือของแต่ละร้าน อืม
เออจริงมันมันเป็น
อะไรอ่ะ
โบนารักที่ก็ปิดไว้ก็ไม่อยากให้ใครอยู่ตรงไหนกัน
อ๋อ อ๋อ นี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวต้นมาครูรักจะมา
ไม่ใช่มีน้ำเลยนี่นะ
โซ่ โซ่ต้องถ่ายคลิปนะ ถ่ายคลิปอ่ะก็คลิป
<laughs>
อ่าไม่ใจ
กำแพงเมือง
สถานที่ตรงนี้ชื่อว่า Nürnberger Hof Nürnberg สำหรับ
ไปว่า อ่ะไป
เป็นเป็นเป็นงานฝีมือไอไอศูนย์รวมงานฝีมือ
ถ้านี่ โอเค ศูนย์รวมงานที่มือ
แต่จากภาษาไทยเป็นภาษาเยอรมันแล้วนะภาษาอย่างเข้าใจ
นี่ นี่ที่
นะ
มันสวยนะ
รอไหวได้ช่วย
ต้นไม้
มาใต้ให้รักรูปเพื่อว่าไปตึงบ้านเรามันทำ
เดี๋ยวดูดูแพงนี้ก่อน
อันนี้คือยาวไปเลยเป็นกำแพงเมืองประมาณห้ากิโลหรือหรือสี่กิโลเมตรนี่แหละ
โอ้ กำแพงเมือง
ระยะทางประมาณ
สี่กิโลเอ้ย
สี่ห้ากิโลได้
โอ้สี่ห้าโล ในนี้เขาเขาก็มีเทศกาลมันจัดงานอยู่นะ
ไม่ใช่ตรงนี้ แต่แต่ตรงนี้ถ้าว่าเป็นหน้าร้อนหรือว่าหน้าคิดมานะยังสวยเลยก็ไอ้ตรงมาเดี๋ยว ไอ้ตรงทำให้ พาไก่มาเที่ยวอ่าทั่วที่ Nürnberg ตอนนี้อยู่กำแพงเมือง
ศึกษาศึกษา
น้องอีเรียนต่อที่ปรานี้แหละ โอเคค่าที่เกิดเจ็บก็ให้เป็นปิดทิ้งนะ ไม่ได้แล้ว
เดินลืมเจ็บ นั่นแหละไปนั่งนวดอยู่ลาว <laughs> พอแล้ว
เมืองประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นเมืองแห่งเทพนิยายถ้าข้าไปเดี๋ยวจะมีโบสถ์แบบมี เจ้าสังเกตมั้ยทีนี้มันจะเป็นหินนะไอ้ทางเดินมันไม่ใช่เป็นก้อนกรีดเหมือนที่อื่น
ค่ะ อืม งั้น แต่ว่าสร้างได้แบบเหลือเชื่อนะ คิดเลยเป็นร้อยปีที่แล้วมัน
ไม่
ใช้แรงงานคนนั้น
พันปี พันปี
นั่นนะ
ก็สังเกตไหมที่ผีบอกอัน ว่าร้านเบียร์ตอนนี้ร้านกาแฟก็จะแทบเผา
อ๋อ
เพราะมันเย็น
เออจริงอ่ะ
ไม่ใช่แต้มคือชายนะว่างอย่างนั้น
เพื่อคนเพื่อคนต้องการชายอะนะ
ชาย ไม่ไม่ปูบนเก้าอี้ก็ปิดข้าว
อืม
จูหลังเลือดจากโน่นแล้วก็เข้ามาปรับปรุงให้คงสภาพเดิมแล้วก็คือความสวยยังคงอยู่เหมือนเดิมมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงได้เยอะก็เลยตอนนี้แถวนี้ต่างแคบเลย
ร่างจากทรงอ๋อ อืม อืม ก็คือ
สมัยก่อนก็คือรับไปแน่แต่ว่าเข้ามาปรับปรุงไม่
อืม ไม่หนูบนนู้นบนสีเขียวอัน
อ๋อนั่นแหละเป็นไฮไลท์ของที่นี่
เออ
แต่ว่าต้องไปใต้ฝั่งนู้น